คุณมาคัดไอ้ คอนเนอร์ คอนเนอร์คอนเนอร์
ยูกิ
เอ้ยใจเย็น
หายหรือยังเอาเอาอย่าชักปืนเขาไม่ให้ชักปืนเลย
อะไรอ่ะแล้วทำอะไร
รักปักอก
โอ้ยเออแค่นั้น
รักปักอก อันนี้ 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 อันนี้
พอหายช้ำในหรือยัง
ปืนที่หลัง
ลงไปคุกเข่าลงไปเฟนคุกเข่ายอมแพ้ไป เอ๊ะแกไปมุดหัวที่ไหนมาฮะ
ฉันเห็นเขาวิ่งมาตั้งแต่เนินลง
เห็นมันเห็นคนวิ่งอยู่ข้างบนนะ
พอเดอร์ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
โอ้ยเงยหน้าขึ้นสิ
โอ้ยดึงหนวดผม
เป็นการโอ้เป็นการทรมานที่แบบโหดมาก
โอ้ย
อืมโทษทีโทษที นั่งลงไปใหม่เอ๊ะเอาอย่างนี้บ๊อบเอาแอปเปิลวางไว้บนหัวสิฉันจะลองวัดความแม่นของฉันสิ
ตายสิ
โอ้
สิ ลบหน่อยฉันจะยิงแอปเปิลน่ะ ฉันจะแม่นไหมนะ
แน่ๆเลย ฉันว่าแกใส่หน้ากากยิงเลยดีกว่านะมาคัน
เออฉันจะหลับตายิงโอเคหรือเปล่า
โอเค
โอ้โห
เออบ๊อบเอามือปิดตาฉันสิ เอ้ยแอปเปิลโดนหรือเปล่า
เฮ้ยแกยิงผิดโว้ย
เต็มเลย
เอ้ย ทางไหนบ๊อบ บอก
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
ขวาหน่อย ขวาหน่อยตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ยฉันว่าลงมาหน่อยนะยิงกระเจียวมันดีกว่านะ
เอาโอเคหรือเปล่า
เก็บไว้ใช้บ้างเถอะยังไม่ได้ใช้เลย
หลบหน่อยเดี๋ยวฉันตบนะลีออนขวา
ขวาได้ยิง
โดนไหม
อุ้ยอุ้ย
เอาอีกดิ เราตายอยู่
ซ้ายหน่อยขวาขวานิดขวานิดนั่นแหละยิง
โดนไหม โดนไหม
แกสูงไปแกสูงไป
บ๊อบหลบหน่อยบ๊อบฉันจะตบแก โดนไหม
ไม่โดน
โอ้ยจะตาย
เมื่อกี้เหมือนฉันจะยิงโดนนะบ๊อบ
ฉันมือเอาออกนะเว้ยเอาออกแล้วนะ
โอเค
เอาเลย
เฮ้ยฉันเห็นเลือดมันไหลแล้วอ่ะ
โอ้ย
อย่างนี้เฟดฉันจะปล่อยให้นายไปรวมกับเพื่อนโอเคหรือเปล่า
เนี่ยนะปล่อยไปโลกับเพื่อนวิธีไหนวะ
ก้อยหมอมารับไหม
ไป รวมกันครบแล้วล่ะ
เอเได้ไม่เป็นคำพูดที่ว่าแกเนี่ย
ไอชาติโจร
แกมันชาติทั่วนะมา
โจรช้าหามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มเต็มเต็มอยู่นี่
มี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 มันนอนอยู่มันนอนอยู่
ธนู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 ไปเลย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 
คนแรกไปเห็นน้องคนแรกมันลุมยิงธนูมาธนูมา
ธนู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 
คนแรกอ่ะ
นอนอยู่เต็มเลยนอนอยู่เต็มเลย
ตัวอีก
วงแตกวงแตกวงแตก
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
วงแตกแล้ววงแตกแล้ว
ลุงลุงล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 ง
ปืนลุยปืนลุยปืนลุย
ลงลงลง ตายคนนี้ตาย
ได้แล้วเอามันมารวมกันเอามันมารวมกัน
บนบนบนเหลืออยู่
จบยัง
เหลือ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 อีก
ตี
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตีน้อง
อุ้ยโทษเคน
ตีจ่าเดี๋ยวบ๊อบรับให้
เอาตัวเพื่อน
ได้แบกได้แบกได้
เมื่อไหร่ฉันจะเจอราน่าอีกนะเฮกเตอร์
เป็นมัน
รอเพื่อนก่อนนะเฮกเตอร์
เฮ้ยฉันตัวเปิด ยามาทางมันอยู่ตรงโน้น ลงไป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 
ลงมาลงมาลงมาไล่มา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มายกมือ ไปแป๊บเดียวเดี๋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 ยว
เดี๋ยว
โอ้ย
ค่อยคุยค่อยคุย เอ้ยไปเลย
อ้าว
โอ้ยเด็กเตอร์ยิงเพื่อน
กระสุนมันลั่นก่อนโทษ
ผมมาขอเจรจาสงบศึกครั้งนี้ครับ เนื่องด้วยสาเหตุหลาย ๆ อย่างเลย
อันนี้เจ้าคุยกับคนในกลุ่มแล้วใช่ไหม
คุยแล้วครับคุยแล้วครับกำลังเซ็งเลยกำลังดาวเลย
อ้าวทำไมทำไมถึงเซ็งกันอ่ะ
เราก็ยิงกันใช่ไหมเราก็เล่นกันปกติ แต่ก็เราก็โดนยึดกันทั้งกลุ่ม เรียกว่าของหมดคลังเลยที่โดนเมื่อกี้ก็คือหมดหมดตัวเลยอ่ะหมด
โดนยึดของแรงไปด้วยใช่ไหม
ทุกชิ้นเลยคุณบ๊อบ
ไม่
ไม่มีอะไรเลยถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว
ไทยมันก็เสียเงินเยอะไงเจมส์
เจ็บ
ใช่
ทุกกระบอกทุกอัน
หนักอะที่เราปะทะเมื่อกี้ที่แคมป์ใช่ไหมก็มาโดนต่อที่โดนบินหมอกันอีกคนละร้อยก็คือหนักเลยก็มันก็เลยกลายเป็นแบบอ้าวคือเหตุปะทะตรงไหนก็ไม่ได้ ถามเจ้าหน้าที่ว่าตกลงแล้วอากงานไม่ได้อ่ะอันนี้เข้าใจได้ถูกไหมถนนก็ไม่ได้ หน้าเมืองก็ไม่ได้ โอเคเรารับทราบ จุดสัญจรก็ไม่ได้ คือจะให้นัดลงไปเล่นใต้ตลอดมันก็มันก็ไม่ใช่ไหมล่ะ
ถูก
เออ มันก็ผมมองว่ามันกำลังสวยอะแล้วมันมันเบรกไปหมดอะเออ ก็เพิ่งเคยรู้จักคำว่าเบรกอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ
แต่คือสิ่งที่ฉันโดนมาตลอด
เออ
แล้วมันเคยอยู่ในจุดที่โดนทีแล้วไฟแล้วเจ็ดแปดกระบอกอะ
โอ้โห
ใช่ เมื่อก่อนสมัยก่อนอ่ะ คือเขาใช้วิธีแบบ
อือฮึ
sheriff เข้ามาคือเขาไม่ได้เข้ามาระงับเหตุนะ
ครับ
คือเขาเข้ามาจับคนสลบทั้งนั้นเลย
ครับ เออ
ใช่ ก็คือเขารอเราปะทะเสร็จปุ๊บเขาเข้ามาแล้วเขาก็แบบประมาณว่าใครสลบถ้าอุ้มเพื่อนหนีไม่ทันเขาก็ล็อกไปตรงนั้นเลย
อืม อ๋อ
ใช่มันต้องรีบแยกนะ
ใช่
อือฮึอือฮึโอ้แม่เจ้า
ใช่ บอกแล้วสมัยก่อนพวกฉันเสียวามินกันไปเยอะมากเลย
ครับ เออทั้งที่กำลังกำลังสนุกแท้
มันเป็นเรื่องปกติที่เขาทำหน้าที่ แต่แค่
อืมอืม
จุดที่เราปะทะกันแต่ละจุดมันมันจำกัดเยอะไป
ๆในงานก็เล่นแล้วถน
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมา
นก็เล่นแล้ว
นัดเจอกันอ่ะมันมันต้อง
แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่มันเยอะเจมส์มันไม่เหมือนแต่ก่อน
ใช่แล้วด้วยความมันเยอะมันกระจายมันมาไว
อืม อืม
จะให้จะให้ไปเจอกันตรงที่เป็นที่มันก็ไม่ใช่มันก็คือ
อืม ใช่
ระหว่างทางที่เจอมันก็ณตรงนั้นแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ก็ไฟล์ล่าสุดอะพวกคุณชนะอ้าวผมเข้าคุกมาผมยังตกใจอ้าวแล้วคุณมาคัดมาได้ไงวะคุณมาคัดยังโดนเลยพวกคุณชนะ ยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพวกคุณแม่งสนุกปะวะแม่งมันจัดเลยเวลาเจอ
บางคำบางคำมันอาจจะฟังแบบ
อุ๊ย ครับ
ไม่ค่อยสบายใจก็อย่าไปคิดอะไรเยอะ
อารมณ์
โอ้ครับครับครับขอโทษเช่นกันครับ
ไปใส่ใจไอ้แก่เฮกเตอร์เยอะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้ยผมสนุกนะเวลาเจอคุณเฮกเตอร์ทุกครั้งอ่ะไปไหนไปไหนไปไหนโอ้โหโคตรจี๊ดอะเป็นตัวจี๊ดที่แบบสนุกอะเจอทุกครั้งก็รู้สึกสนุกทุกครั้งอะ
แต่แต่อย่าถ้าเกิดคำพูดไหนที่มันระแคะระคายไปก็ขอโทษด้วย
โอ้ไม่เป็นไรครับขอโทษเช่นกันครับทางเราก็เหมือนกันครับใช่ทีนี้เรื่องของการเรื่องของการยอมแพ้ครับคุณบ๊อบข้อเรียกร้องคุณบ๊อบเป็นยังไงดีครับตอนนี้
ก็เหมือนเดิมอะเงินสามหมื่นแล้วก็วามินแล้วก็โอปอกี่เม็ดนะ
สามเมตรสามเมตร เน้นใช้งานนะนะ
ครับ
อ๋อแบบใช้แบบมองปืนใช่ไหม
ใช่ใช่ไอ้ scope มองปืนอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
อืมโอเคอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนว่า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 พอจะหาให้เร็วที่สุดได้แค่ไหน ส่วนตัวเงินเดี๋ยวเหมือนกันครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมขออนุญาตรวบรวมก่อนว่าผมจะรวมเงินได้ได้ได้เร็วแค่ไหน
ได้เลยครับ
ได้ไม่น่าเกินในคืนเดี๋ยวผมส่งจดหมายหาอีกทีหนึ่งไว้เรามีโอกาสยกสองกันไหมครับ
ยินดี
ยิน
ต่อเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวดิพูด
ใจเย็นสิวะครับ
พูดว่าเงินไม่มี
นี่ก็รีบเหลือเกิน
ไอ้นี่ก็รีบร้อนจังเลย
โอ้อ่า
เอาเราเอาเป็นว่าจบ
อืม
ตรงนี้แล้วก็เที่ยงคืนแปซิฟิกส่งนกมาแล้วกัน
ได้ครับได้
ขอบคุณมาก
โอเค ขอบคุณทุกท่านมากครับ เดี๋ยวเที่ยงคืนแปซิฟิกผมส่งนกหาอีกที